ดูกันที่กระแสของบอลยูโร 2016 นะครับ เจ้าหน้าที่ก็คุมเข้มน่าดูโดยเฉพาะปีนี้ทั้งนายกทั้งหลายส่วนพูดแล้วว่าเรื่องพนันฟุตบอลเอาจริงเอาจังนะครับ
ค่ะ
อย่างที่พรมแดนอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเข้มงวดครับ สกัดกั้นทั้งนักบอลที่นักแทงบอลที่จะส่งโพยไปในคาสิโนที่กัมพูชานะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของการพนันในพื้นที่ด้วย ซึ่งผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 12 นำกองกำลังบูรพาสั่งการเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองด้วย ส่วนที่กำลังกันไปสกัดกั้นการลักลอบนำโพยรับแทงพนันฟุตบอลยูโร จากบ่อนคาสิโนฝั่งกัมพูชาเข้ามาในไทย ที่จุดตรวจร่วมหน้าด่าน พรมแดนอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ก็ตรวจค้นแล้วก็ไปเจอชาวกัมพูชาที่เข้ามาซื้อสินค้า พกโพยต่อรองราคาแทงบอลมา แต่ยังไม่ได้เขียน
ค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เขียนแต่เจ้าหน้าที่เขาก็จำเป็นจะต้องยึดเอาไว้นะคะก็ยึดเอาไว้ได้ค่ะสุดท้ายก็มีการฉีกโพยทิ้งไปก็แจ้งว่า พยายามที่จะอธิบายให้ทางคนที่ลักลอบออกเข้ามานะคะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายฝั่งไทยนะห้ามนำโพยพนันฟุตบอลเข้ามาอย่างเด็ดขาดค่ะซึ่งต่อมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่านอกจากเรื่องของโพยพนันแล้วเนี่ยก็ยังได้รับแจ้งว่ามีพ่อค้าที่ขายน้ำดื่มชาวเขมรเขาดัดแปลงรถขายน้ำดื่มแล้วก็แต่งตัวเป็นนักฟุตบอลด้วยคุณมนชัย
ครับแต่สอบถามไปสอบถามมาเป็นแค่แฟนบอลคนหนึ่งที่ ตื่นเต้นกับฟุตบอลยูโรนะครับแล้วก็ใส่ชุดทีมชาติอังกฤษอยากจะเชียร์เท่านั้นยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันกันต่อ
ค่ะ อ๋อไม่ได้ไปยุ่งกับการพนันนะคะ